สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาเจอกันนะครับมวยชอบหลังชั่งครับวันนี้นี่มาในรูปแบบแบบว่าไม่ต้องเปิดกล้องครับคุณผู้ชมครับคุยกันแบบเพลินๆเลยนะครับไปแบบยาวๆนะฮะก็พอเปิดกล้องแล้วมันคุยยาวคุยเพลินไปหน่อยครับวันนี้จะมาแบบรวบๆแล้วก็เร่งๆนะครับเพราะว่าคลิปแต่ละสัปดาห์เนี่ยตั้งกล้องเซตกล้องใช้เป็นเวลานานนะครับก็เลยเอาแบบว่าวันนี้เนี่ยเอาเป็นภาพไปแล้วกันนะครับผมก็เจอกันเหมือนเดิมครับผมบีมรีพอร์ตประจำการเช่นเคยครับมวยชอบหลังชั่งศึก ONE ลุมพินีสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่เก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ ตรงกับวันศุกร์สิบสามนะครับแหมนะตัวเลขนี้น่ากลัวนะครับคุณผู้ชมครับเอ่อก็ก่อนอื่นนะครับออกสตาร์ทเริ่มคลิปมาวันนี้เนี่ยก็เราก็มีเรื่องของข่าวเศร้าของวงการมวยนะครับผมนั่นคือการจากไปของเอ่อเซียนมวยชื่อดังนะฮะอีกหนึ่งท่านนั่นคือท่านสจโต้งปราจีนนะครับหลายคนคงน่าจะได้ติดตามข่าวนะครับทางช่องดูมวยนะครับแล้วก็ทีมงานก็ ขอแสดงความเสียใจเสียใจนะครับต่อการจากไปของท่านสจโต้งในครั้งนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะก็นะ ไม่น่าเชื่อว่า เรื่องราวโหดร้ายแบบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับคนวงการมวยนะครับผม ก็แสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของท่านสจโต้งด้วยก็แล้วกันนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับเรามาพูดคุยนะฮะในส่วนของเรื่องราวเนื้อหาของ มวยในสัปดาห์นี้นะครับก็คือเนื้อตัวรูปร่างแต่ละคู่นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยมีมีมวยเปลี่ยนแล้วก็มวยถอนนะครับด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นคู่ไหนอย่างไรเดี๋ยวอัปเดตกันในคลิปนี้นะครับ ก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับแจ้งผลประกอบการนิดนึงนะฮะก่อนแจ้งผลประกอบการฝากด้วยนะครับกับอีกหนึ่งทีมผู้สนับสนุนเรานะครับข้อมูลข่าวสารวงการมวยนะครับกับทาง มวยไทยออนไลน์นะครับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มไลน์นะครับที่เป็นกลุ่มที่จะอัปเดตข่าวสารมวยคู่มวยในแต่ละสัปดาห์รวมถึงใครที่อยากจะฟังมวยหูแบบฟรีๆนะครับเข้าไปที่กลุ่มไลน์นะฮะที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แอท เอ็ม ที แอล แปดแปด นะครับเป็นกลุ่มไลน์ฟังฟรีนะครับทุกศึกทุกสายนะครับมี ทีเด็ดมวยรักมวยชอบนะฮะลองไปดูแล้วกันว่าทีเด็ดมวยชอบของทางทีมงานมวยไทยออนไลน์เนี่ยจะตรงกับของทางทีมงานบีมรีพอร์ตหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราไปวัดกันดูครับ แอดไลน์แอป แอท เอ็ม ที แอล แปดแปด นะครับอีกหนึ่งทีม support นะฮะในส่วนตัวค่าอินเทอร์เน็ตประจำเดือนนี้กับทางทีมงานเราก็แล้วกันนะครับฝากด้วยครับทีมมวยไทยออนไลน์นะฮะกับ แอท เอ็ม ที แอล แปดแปด นะครับคลิกลิงก์เข้ากลุ่มใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเอาละนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับสัปดาห์ที่แล้วเนาะเราให้ไปสิบคู่นะครับพลาดเป้าไปสี่นะครับฟื้นขึ้นมาหกคู่นะครับก็เรียกว่า หกสิบ สี่สิบ นะเปอร์เซ็นต์ก็ยังถือว่าในส่วนตัวผมผมไม่พอใจนะครับโดยปกติเนี่ยผมจะผิดประมาณสัก สองสาม คู่นะฮะเต็มที่ก็ประมาณสามนะครับแต่หลังๆเนี่ยมวยพลิกเยอะนะครับ เคยมีสัปดาห์ที่ผิดแค่สองคู่เข้าแปดคู่ก็มีนะฮะแต่ประเภทที่แบบว่ากองแซะก็ยังคงจ้องอยู่นะครับอันนี้ผมฝากนิดนึงนะฮะ คือเวลาที่เราแบบวิเคราะห์นะคุณผู้ชมครับแบบแต่ละสัปดาห์ให้ไปสิบคู่นะครับบางทีเข้าไปแบบแปดคู่แบบนี้นี่ เงียบกริบนะ ไม่ชมเราสักแม้กับคอมเมนต์เดียวนะครับแต่พอสัปดาห์ไหนที่แบบว่าผิดหน่อย สามสี่ คู่เอาแล้วนะครับประเภทกองแท็กนะฮะคอยแซกคอยถางเออเฮ้ยผิดเกือบหมดเลย ผิดเยอะจังนะฮะโอ้บางคนก็มาคอมเมนต์ประมาณว่าอันนี้ขอเอ่อขอแพร่มนิดนึงนะแบบประมาณคอมเมนต์แบบประมาณแบบว่าเอ่อ เอ่ออะไรนะ พี่เหมือนพี่เอารูปแล้วก็มานั่งเดาเลย นะครับผม นะฮะเออนะเนี่ยขนาดแบบผมพยายาม เอ่อรีบเร่งไม่ให้คลิปมันยาวนะครับมันก็ยังมีแบบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนาทีนะครับแล้วก็ยังมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเม้นเดาเอารูปมานั่งเดานะฮะเอาจริงเนี่ยการวิเคราะห์มวยมันไม่มีใครแบบมาฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันคือการเดาทั้งหมดนั่นแหละฮะแต่ว่าจะเดาด้วยหลักการที่มีเหตุผลข้อมูลประกอบนะครับซึ่งการเดาของผมผมก็จะนำเอาประสบการณ์นะครับของการที่ไปดูมวยผมกล้าท้าเลยนะฮะคนที่ดูรายการ ONE ลุมพินีนะครับผมอยู่แฟนคลับหรือว่าใครก็รู้ที่ดูคลิปเนี่ย ผมว่าผมน่าจะเป็นคนที่ ดูทุกสัปดาห์ทำข่าวทุกสัปดาห์ใกล้ชิดในส่วนของตัวข้อมูลวงในกับทางทีมข่าวของทางวันน่าจะมากกว่าคนดูอันนี้ผมก็เอาถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ที่ผมมีนะเอามาฝากนะแล้วก็การคาดเดาของผมก็คือ การดูเนื้อตัวนะครับการเช็คประวัติการชกการดูสไตล์การชกของแต่ละคนเป็นอย่างไรเลทอัตราต่อรองเอามาประกอบทุกอย่างแล้วก็ เขียนออกมาเป็นมวยชอบในแต่ละสัปดาห์นะครับผมสุดท้ายแล้วนะฮะมันจะถูกจะผิดมันก็คือเรื่องของเกมกีฬานะครับผมมันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอ่ะคู่นี้อ่ะโอเคชนะนะแดงชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าผมรู้แบบนั้นนะครับผมคงไม่มานั่งปากเปียกปากแฉะนะครับทำคลิปแบบทุกวันนี้นะครับนะฮะผมคงก็คงไปเป็นเซียนมวยเข้าเวทีเล่นมวยดีกว่านะครับผมนะฮะ นะและอยากจะบอกว่าการเล่นมวยในเวทีถูกกฎหมายนะครับไม่ผิดกฎหมายนะฮะผมสามารถที่จะ present แล้วก็พูดได้นะครับว่าเล่นมวยในสนามมวยนะครับผมถูกต้องตามกฎหมายทุกประการทั้งปวงนะครับผมก็นั่นแหละฮะมันก็ต้องเข้าใจกันนะครับคุณผู้ชมครับ แซะในทางที่ดีก็ขอบคุณนะครับส่วนคอมเมนต์ที่ แซะในทางที่แบบถากถางหยาบคายแบบนี้เนี่ยถ้าทนไม่ไหวจริงๆก็กราบขออภัยนะฮะบล็อกก็แล้วกันนะครับผมอ่ะเรามาไปกันที่คู่แรกเลยนะครับเร็วๆนะครับเวลานี้มันเร็วซะเหลือเกินนี่แป๊บเดียวเห็นไหม บ่นแป๊บเดียวดิห้านาทีจะหกนาทีแล้วคุณผู้ชมครับมวยมันก็หลายคู่นะจะให้แบบ มานั่งอธิบายอะไรเยอะเนี่ยมันก็เบืองเวลานะครับผมคู่แรกนี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับทางด้านของนักชกไทยเรานะฮะน้องฟ้าใสท็อป พี เค แสนชัยนักชกจากอุตรดิตถ์นะครับเจอกับปูอาคาสันนะฮะจากสวีเดนนะครับคู่นี้ต่อยกติกามวยไทย catchweight หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเลทยังไม่เปิดนะครับคุณผู้ชมคู่นี้เนี่ยนะฮะมวยหญิงแต่ดูจากรูปร่างเนื้อตัวแล้วก็ฟอร์มการชกที่ผมไปเช็คมานะฮะดูสไตล์การชกผมเชื่อว่านักชกไทยไฟนี้เหนื่อยนะครับผมรูปร่างเสียเปรียบนะฮะนักชกจากสวีเดนรายนี้นอกจากหน้าตาสวยตาสวยแล้วเนี่ยนะฮะฝีมือก็ดีมีความแข็งแกร่งนะครับผม คู่นี้ผมฟันไปที่น้ำเงินนะฮะผมชอบโมอาคาสันแล้วกันนะครับคาดการณ์การเดาก็คือเอา สไตล์การชกฟอร์มการชกมาเปรียบเทียบแล้วก็เลือกตัวที่ชอบนะครับผมชอบโมอานะฮะคู่นี้ครับไปแบบเร็วตามที่บอกนะฮะไม่เรื่องมากครับคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองนะฮะนักชกไทยนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับเผด็จศึก เอ็น เอฟ ลูกสวนจากกรุงเทพเจอกับฮิโรยุกิจากญี่ปุ่นนะครับมวยไทย catchweight หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์คู่นี้เรทยังไม่เปิดนะครับดูจากรูปร่างเนื้อตัวนะฮะนักชกไทยได้เปรียบช่วงชกนะครับแต่ความหนาดูว่าเขาเนี่ยจะหนาได้เปรียบกว่าเล็กน้อยนะครับเทียบการเป็นมวยหัวจิตหัวใจแล้วผมเชื่อว่านักชกไทยนี่ดีกว่านะครับผมก็ ชอบไปที่เผด็จศึกนะครับผมจะพยายามเร่งนะฮะในส่วนตัวคู่มวยที่แบบก่อนเวลาเนาะส่วนคู่หลักๆจะเน้นแล้วกันนะครับคู่นี้เน้นนิดนึงนะฮะคู่นี้นี่รูปร่างช่วงชกแน่นอนครับ น้องชายแท้ๆของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับฝั่งซ้ายมือนะฮะอย่างเจ้าเฟสดี้แฮกเกอร์ตี้นะครับผมอันนี้ก็นักชกจากสหราชอาณาจักรนะครับหรือว่าอังกฤษนะฮะนักชกรายนี้เนี่ยนะครับ เจอกับก้าวไกลชห้าพยัคฆ์นะครับกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับเรทก่อนชกพระคุณเอ๋ยนะครับผมแฮกโจน้องชายโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อย่างเฟดดี้นี่ต่อถึง สี่หนึ่ง ครับ เฮ้ยต่อแพงครับพี่น้องเอ๋ยครับตามรูปร่างสรีระและแน่นอนแหละครับปัดหัวตัวเท่าคอเขาฮะทางด้านของเจ้าเอ่อก้าวไกลนะฮะ ดูจากรูปร่างนะครับสถิติการชกแล้วแน่นอนนะครับเฟดดี้ต่อยน้อยกว่านะฮะต่อยมาสองครั้งนะครับแต่ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับน่าจะตามรอยรุ่นพี่อย่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ไปได้นะฮะนักชกหน้าหล่อรายนี้ต่อยสองครั้งนะครับชนะน็อกแดนกาหลงชนะน็อกไก่ชนนะครับขณะที่เจ้าก้าวไกลนี่ชอห้าพยัคฆ์นะครับต่อยมาหลายครั้งจริงครับ เจ็ดครั้งครับแพ้มากกว่าฮะก็คือแพ้สามชนะสี่เป็นมวยประเภทที่บ้าดีเดือดนะครับแต่ประเภทประเภทที่บอกว่าบ้าแล้วเปิดหน้านี่ก็ไม่ไหวนะครับการป้องกันตัวไม่ค่อยดีครับยอดก้าวไกลต่อยแล้วชอบเปิดหน้าชอบท้าชอบ พอท้าแล้วโดนแล้วอยู่ไม่ได้นะครับผมเชื่อว่าถึงแม้ว่าประสบการณ์ของยอดก้าวไกลจะเยอะกว่าแต่ ผมยังมองว่ารูปในเรื่องของความเร็วเนี่ยเป็นรองเฟดดี้นะครับคู่นี้เนี่ย เฟดดี้นี่เป็นนักชกที่อาจจะประสบการณ์น้อยกว่าครับแต่มีความคมความคล่องแคล่วว่องไวในการออกอาวุธแล้วและที่สำคัญเรื่องของสเต็ปเท้าเขาเร็วแล้วก็ออกหมัดได้คม ก้าวไกลเป็นประเภทที่ช้านะฮะแล้วก็ชอบเปิดหน้าป้องกันตัวไม่ดีนะครับฉะนั้นคู่นี้ผมมองหาประตูไหนที่จะพลิกแล้วค่อนข้างยากนะฮะแต่เรื่องหนักมวยบอกไว้ก่อนว่ามันก็มีโอกาสพลิกได้แต่ตามสัญชาตญาณของการวิเคราะห์เราก็ต้องวิเคราะห์ไปตามข้อมูลตามฟอร์มนะครับชอบไปที่เฟตตี้ครับคู่นี้ อาจจะต่อแพงหน่อยแต่ก็เชื่อว่า น่าจะลุ้นได้แบบเข้าวินไม่ยากสักเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่รู้นะครับเรื่องของอนาคตอาจจะพลิกก็ได้ครับคู่ต่อมาครับยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตนะครับคู่นี้นักชกจากบุรีรัมย์นะครับเจอกับเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ห่วย สีเสื้อนี้คุ้นๆนะฮะเพิ่งจะมีประเด็นไปนะครับ <laughs> นักบินอะไหล่ยนต์เนี่ยนะฮะ เออนะฮะ ยอดศิลป์นะครับ ก็เป็นนักชกจากบุรีรัมย์เนี่ยที่บอกไปฮะส่วนเทียนงามนี่จากอุบลราชธานีครับพี่น้องคู่นี้ต่อยกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับเปรตก่อนชกยอดศิลป์ต่อ ห้าสี่ ครับรูปร่าง เทียนงามได้สูงกว่าลอยกว่าเล็กน้อยนะครับแต่เรื่องของขนาดแผ่นหน้าอกแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ดูว่าเสียเปรียบมากนะครับแต่เนื้อตัวหน้าท้องของเจ้าเทียนงามเนี่ยดูดีกว่านะฮะผมไปส่องฟอร์มห้ายกดูนะครับผมก็ฟอร์มก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ ดีทั้งคู่นะฮะแต่ไม่ได้ถือว่าดีมากมีสะดุดบ้างปะปายกันไปนะครับโดยภาพรวมแล้วคู่นี้เนี่ยผมยังชอบที่ยอดศิลป์นะฮะที่หลากหลายกว่านะครับมีหมัดที่คมกว่าแต่เทียนงามเนี่ย ก็เป็นนักชกอ่าเป็นนักชกที่ประเภท ช่วงชกดีมีเข่ามีหมัดนะครับแต่ดูภาพรวมแล้วเนี่ยอาวุธรวมๆในยอดศิลป์นี่ดูเยอะกว่านะฮะก็เลยชอบไปที่ทางยอดศิลป์ครับแต่คู่นี้ก็มีโอกาสพลิกนะไม่เป็นไรวัดไปครับคู่ถัดมาครับคู่นี้นี่เป็นนักชกจากใต้ปะทะเหนือนะครับใต้สิริโชคสอสมหมายครับจากนครศรีธรรมราชนะครับเจอกับธนชาติพอพัชรวาทจากเชียงใหม่ครับพี่น้องกติกามวยไทยรุ่นแคสเวทหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ เรทก่อนชกครับคู่นี้สิริโชคต่อ ห้าสาม ครับคู่นี้สองฟอร์มแล้วเนี่ยนะครับเป็นการมาต่อยในรายการของ ONE ลุมพินีครั้งแรกของสิริโชคนะครับแต่ว่าเป็นครั้งที่สองของเจ้าธนชาตินะครับครั้งแรกมาแพ้คะแนนให้กับ ขุนพลน้อยสอสมหมายนะครับทางด้านของธนชาตินะครับถือว่า ก่อนหน้านี้ต่อยมวยห้ายกมาก็เป็นนักชกที่ ออกอาวุธดีคนหนึ่งนะครับมีความเก่งในตัวคนหนึ่งแต่แกเหมือนกับหยุดไปพักหนึ่งครับคุณผู้ชมครับแล้วก็กลับมาต่อยใหม่คู่นี้เนี่ยเท่าที่ผมส่องในส่วนตัวฟอร์มไปทำการบ้านมานะครับเคยเจอกันมาห้ายกครั้งล่าสุดนะคู่นี้เนี่ยเคยต่อยกันมาครับผลล่าสุดเนี่ยไปต่อยในศึกเอ่อที่ต่อยเนี่ยจะเป็นเดี๋ยวนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกของเจ้า สิริโชคนะครับผม ต่อยมาเมื่อวันที่สามสิบตุลาครับในศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับก็เป็นทางด้านของฝั่งซ้ายมือครับสิริโชคเอาชนะคะแนนเจ้าธนชาติมานะครับครั้งนี้มาแก้มือล้างตากันในรูปแบบนวมเล็กสี่ออนสามยกนะครับเกมจะเป็นแบบไหนก็ต้องลุ้นกันแต่ดูจากรูปร่างเนื้อตัวดูจากการต่อยห้ายกแล้วเอามาประกอบกับการตัดสินใจเนี่ยผมก็ยังเชื่อนะครับว่าคู่นี้ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะครับก็ ยังมั่นใจว่าสิริโชคนะครับ น่าจะเป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้คู่นี้ชอบไปที่สิริโชคมวยใต้จากนครศรีธรรมราชนะครับผมเลทเปิดก็อย่างที่บอกว่าสิริโชคต่อ ห้าสาม นะครับถัดมาครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมพอไม่เปิดกล้องมันไม่ต้องแบบพะวงว่าเอ้ยมุมกล้องตรงไม่ตรงมันไปได้เร็วนะฮะ สบายๆชิวๆครับจัดไปครับ คู่ถัดมานะฮะจรวดศึกสจวิชิตแปดริ้วนะครับเจอกับ อาเมียนะฮะนักชกจากสวีเดนนะครับ จรวดศึกในนักชกจากเมืองยะโมนครศรีธรรมราชนะครับขณะที่อาเมียจากสวีเดนอย่างที่บอกไปต่อยกันในรุ่น catchweight หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ครับคู่นี้มีการเปลี่ยนแปลงครับเดิมเนี่ยจรวดศึกครับจะต้องเจอกับทางด้านของเจ้าฉัตรเพชรสจโต้งปาจีนนะครับที่ถอนไปเนื่องจากป่วยแล้วก็เป็นทางด้านเจ้าจรวดศึกเนี่ยนะครับมาเปลี่ยนคู่เจอกับนักชกต่างชาติรายนี้นะฮะคุณผู้ชมตอนแรก ผมดู จากการปรับเปลี่ยนที่ทางทางทีมงานแจ้งมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ เป็นน่าจะโดดศึกนะน่าจะดีกว่าเพราะการเตรียมตัวดีกว่า แต่พอเข้าไปดูภูมิหลังของเจ้าอาเมียนักชกจากสวีเดนรายนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมครับเป็นนักชกต่างชาติที่ เข้ามา รับอาวุธอยู่กับทีมของเมดี้ซาตูนะครับค่ายวีนัมนะครับแน่นอนนะครับค่ายนี้เนี่ยเรื่องของกำปั้นหนักเนี่ย ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมโดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยนะครับคือผมไม่รู้นะว่า ค่ายเมดี้เขาฝึกซ้อมกันแบบไหนอย่างไรทำไมแต่ละตัวเน้นเอาง่ายว่าค่ายมวยเมดี้เนี่ยจะ เป็นมวยหมัดประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นดีกว่าตอนนั้นก็จะมีมวยเปะปะสับอ่าอ่าเขาเรียกสับสับเปลี่ยนทั่วไปนะแต่หลักๆเนี่ยจะเป็นมวยหมัด นะฮะนักชกรายนี้เช่นเดียวกันนะครับผมไปดูฟอร์มการชกมานะฮะนอกจากมี หมัดที่ดีแล้วนะเขายังเตะ ได้ค่อนข้างคล่องนะครับแล้วก็ footwork ดีต่อยหมัด step หมัดนี่ออกหมัดเป็นชุดเร็วแล้วก็ มวยท่าไม้ตายหลายคนเห็นแล้วนะครับในการต่อยหมัดต่างชาติเนี่ยเขาจะแบบเตะให้หลุดแล้วก็มีหมัดเหวี่ยงกับนักชกอาเมียรายนี้ก็มีเหมือนกันเป็นจังหวะที่เหมือนกับที่เด็ดดวงเล็กโดนแล้วก็ มิดอิงสิงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่น้องเตะหลุดสายถือก็มัดเวียงกับปึ้งเขาดอกเดียวครับว่ามันซ้ำเอาไม่น่าสามฟาดบังหูลับเลยนะครับทางด้านของเจ้าเด็ดดวงเล็ก นักชกรายนี้ก็เหมือนกันแกมีอาวุธท่าไม้ตายท่าเดียวกันกับนักชกคู่ชกของเด็ดดวงเล็กสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับแล้วก็ทีมของเมดี้ซาตูด้วย ไม่ว่าจะเป็นมวยแทนมวยสำรองเนี่ยเขาพร้อมตลอดนะค่ายนี้เนี่ยฉะนั้นคู่นี้ครับ เลทยังไม่เปิดหรอกนะฮะแต่ผมเชื่อว่า ถ้าเลทเปิดมาเนี่ยก็น่าจะเป็นจรวดศึกได้เปรียบอีกเล็กน้อยแต่ผมเชียร์นะฮะไม่ได้เชียร์เอาเดี๋ยวจะว่าทำไมไปเชียร์ต่างชาติอีกละดราม่าอีกละเดี๋ยวผมคิดว่าอวิจารณ์คิดว่าแล้วกันนะนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นอาเมียนักชกจากสวีเดนนะครับ เอาชนะได้ถ้าในรูปแบบที่แบบไม่ครบยกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าครบยกแล้วก็มีโอกาสที่จะจรวดศึกที่จะคุมเกมได้แต่ว่าถ้าก็ลุ้นได้นะฮะต้นๆอาจจะเป็นอาเมียอะวัดไปที่กำปั้นของทางอาเมียนักชกจากสวีเดนครับคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับ ไปครับลุยกันต่อคู่ที่ เจ็ดนะครับ หมายแล้วฮะ เพชรแสนแสบสจารุวรรณหรือว่าเดิมก็สจโต้งปลาจีนนะครับสีเสื้อของท่านสจโต้งนะครับผมแล้วก็ ดาบดำปตททองทวีนะครับก็ ทางด้านของคู่นี้เนี่ยนะฮะเป็นนักชกอีสานเจอกันนะครับผมก็เจ้าทางด้านของเพชรแสนแสบเนี่ย เป็นนักชกจากอุบลราชธานีครับพี่น้องนะครับผมส่วนเจ้า ดาบดำนะฮะปตททองทวีนะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะดาบดำปตททองทวีเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม คู่นี้เลทเปิดนะครับเป็นทางด้านของเพชรแสนแสบต่อ ห้าสี่ นะครับต่อยกันในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นะครับสองฟอร์มการชกของรายการ ONE ลุมพินีในดาบดำนี่ต่อยมาเยอะกว่านะครับขณะที่เพชรแสนแสบเนี่ยเพิ่งจะ ต่อย ครั้งเดียวนะครับแล้วก็แพ้ให้กับเจ้าเอกลักษณ์สอสมานกามินนะครับผมแต่ขณะที่เจ้าดาบดำนี่ต่อยมาหลายครั้งก็จริงแต่แพ้ซะเป็นส่วนมากครับโอ้โห ดาบดำนี่แล้วก็ต่อยกับคนเดิมด้วยนะครับ ต่อยกับทางด้านของเจ้าซาเวียนี่สองครั้งนะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะฮะนอกนั้นหลังจากที่ต่อยแพ้ซาเวียแล้วก็รูดยามาแพ้ชาติพยัคฆ์แพ้แหลมสิงห์นะฮะล่าสุดนี่ต่อยก็นั่นแหละครับสามฟอร์มหลังแพ้แต่ว่าฟอร์มห้ายกพอแกกลับไปต่อยในส่วนตัวห้ายกนี่ฟอร์มดีนะทางด้านของเจ้าดาบดำเนี่ยนะครับสองฟอร์มห้ายกของเจ้าตัวนะฮะก็เรียกได้ว่า ชนะน็อกมาต่อเนื่องนะครับ สามฟอร์มหลังนะครับมี ชนะ น็อกสองฟอร์มหลังนะครับมีชนะน็อกเด็กดอยเทียนมวยไทยที่มวยไทยเจ็ดสีแล้วก็ชนะน็อกยกสี่ไข่มุกขาววันของโอม เอ็ม บี เค หรือว่าวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะครับที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรราชดำเนินนะครับยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมาครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับคู่นี้ปาดหัวตัวเท่ารูปร่างนองว่าดาบดำดีกว่าซะด้วยซ้ำไปนะครับดูว่ากล้ามท้องนี่อือหือ วันนี้มาดีฮะแต่หน้าของเนื้อเนื้อตัวของเจ้าดาบดำนะครับก็ดูจากฟอร์มการชกอะไรหลายๆอย่างแล้วสองฟอร์มแล้วนะครับผมก็ คู่นี้นะฮะผม เชียร์ไปที่ดาบดำมวยรองนะฮะน่าจะมีโอกาสลุ้นได้เพราะแกประเภทที่หลังๆเนี่ยปลงนับปลงน็อกเหมือนกันนะครับคิดว่าอาจจะมวยรองคู่นี้น่าจะได้เชียร์อีกหนึ่งคู่ครับดาบดำครับจัดไปฮะคุณผู้ชมครับ ไปต่อกันที่รองคู่เอกครับคู่ที่แปดครับของคลิปนี้นะฮะสิบเจ็ดนาทีแล้วโอ้โหเวลาไวเหลือเกินเบาลูดเร็วจนน้ำลายสีแห้งแล้วนี่เนี่ยยังเวลายังไปเร็วเหลือเกินครับชาติเพชรวิชิตสิงห์มาวินหรือว่าเจ้าเด่นทุ่งทองเดิมนะครับนักชกจากสงขลาเจอกับซ่อนรักแฟร์เทคจากเมียนมาครับกติกามวยไทยรุ่นแคทเวทหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์ครับคุณผู้ชมครับ คู่นี้เรทเปิดครับเป็นนักชกไทยครับได้เปรียบ สามสอง ครับรูปร่างง่ายกออีหลีครับเจ้าเพชรวิชิตนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าแบบ แก เอ่อพอมาต่อยในรายการ ONE ลุมพินีเนี่ยฟอร์มการชกดูไม่ค่อยคงเส้นคงวา สักเท่าไหร่นะแต่นั่นของเจ้าเพชรวิชิตเนี่ยเปลี่ยนชื่อก็แล้วนะครับ ต่อยมาทั้งสิ้นในหกครั้งนะครับชนะสามแพ้สามนะครับล่าสุดก็แพ้บัวเขียวแพ้พึ่งหลวงบ้านแรมบ้ามา แต่ผมมองว่า น่าจะแจ้งเกิดในไฟต์นี้นะครับซ่อนรักเนี่ยต่อยในรายการ ONE ลุมพินีมาก็เยอะเหมือนกันแล้วก็เคยต่อยในรายการแฟร์แท็กไฟมาก็หลายครั้งนะครับซ่อนรักเนี่ยต่อยมาแปดครั้งครับชนะสี่แพ้สี่โอ้ไม่ต่างกันเลยนะครับล่าสุดก็ชนะยูกิฮาซาฮาร่านักชกจากญี่ปุ่นนะครับแต่ดูว่าชนะตัวญี่ปุ่นรายนั้นเนี่ยยังไม่แข็งเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับเพชรวิชิตนี่เพชรวิชิตน่าจะกระดูกแล้วก็แข็งกว่านักชกที่ซ่อนรักชนะมาเยอะพอสมควรนะครับฉะนั้นสัตว์ไปจัดไปไม่ต้องลังเลครับคู่นี้ราคาสามสองก็ไม่ได้ถือว่าห่างมากเชียร์ได้ครับน่าจะเอาอยู่ฮะสิงห์มาวินสำหรับเพชรวิชิตสิงห์มาวินตัวใหญ่ด้วยนะครับเหรียญมวยใหญ่เมียบดาพี่น้องจัดไปรวดอืม ตาคอดากับแล้วแต่ครับตัวไผ่ตัวมั่นครับผม <laughs> ปิดท้ายที่คู่เอกของรายการครับ มาฮะ เป็นทางด้านนักชกจากหนองคายครับคมอาวุธ เอฟ เอ Group ครับเจอกับอเล็กเซบาริโกจากรัสเซียครับ <laughs> พอได้ยินชื่อรัสเซียเนี่ยมันหนาวหนาวยังไงไม่รู้นะฮะ หลอนๆเป็นจังไดบ่พี่น้องครับคันได้ยินว่ารัสเซียนี่ส่งย่านกำปั้นเลยเด้เพราะว่าหลังๆนี่กำปั้นรัสเซียรัสเซียนี่เป็นของแสลงคนไทยเสียเหลือเกินนะนะพี่น้องนะฮะนี่ครับอเล็กเซนี่ก็ คู่นี้เนี่ยนะครับเป็นรองนะทางด้านของอเล็กเซครับน้อยน้อยมากที่จะเห็นต่างชาติเป็นรองคนไทยนะแต่คู่นี้เนี่ย คมอาวุธนะครับได้เปรียบ ห้าสี่ ครับต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับ ส่องฟอร์มการชกกันหน่อยฮะเวลา ยี่สิบนาทีอ่ะไปยาวๆครับผม คู่นี้เนี่ยเอ่อทางด้านของคมอาวุธนะครับต่อยมาใน ONE ลุมพินีเนี่ยเจ็ดครั้งนะครับชนะห้าแพ้สองนะครับแพ้สองครั้งนี้ก็แพ้ให้กับเจ้ายอดเหล็กเพชรนะฮะ แพ้ให้กับอวตารพีเคแสนชัยล่าสุดชนะคะแนนเจ้าศิวกร พีเคแสนชัยนะครับขณะที่ คู่ชกนะครับอย่างเจ้าอเล็กเซนะครับอเล็กเซดีแกต่อยสลับทั้ง ONE ใหญ่แล้วก็ ONE ลุมพินีหลายคนสงสัยว่านักชกคนนี้ได้สัญญา ONE ใหญ่แล้วหรอนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อถ้าเป็นรายการ ONE Fight Night ครับคุณผู้ชมครับ เขาสามารถที่จะเซ็นเป็นรายไฟไปต่อยได้นักชกที่ยังไม่มีสัญญาก็ไปต่อยได้นะครับแต่ว่าจะเป็นแบบเซ็นเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับ ต่อไฟอ่ะไม่ได้เซ็นระยะแล้วก็ค่าตัวอาจจะไม่ได้เฉลี่ยเยอะเหมือนกับนักชกที่ได้ contract สัญญานะครับผมเช่นอย่างกุหลาบดำเห็นไหม ONE Fight Night ยี่สิบเจ็ดที่ที่จะได้ต่อยเนี่ยจริงๆก็ยังไม่ได้มีสัญญานะแต่เขาแบบเหมือนว่าเซ็นเอ่อเซ็นต่อไฟอ่ะ ในแต่ละครั้งอ่ะไปต่อยนะครับค่าตัวก็อาจจะไม่ได้ top up เยอะเหมือนกับที่นักชกที่ได้สัญญาเอาง่ายว่าเหมือนกับ เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าพนักงานเออนะฮะที่เป็นสัญญาจ้างกับพนักงานที่เป็นพนักงานประจำนะฮะสวัสดิการมันก็จะต่างกันเอาประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมทำงานได้เหมือนกันแต่โบนงโบนัสอะไรต่างๆอ่ะโบนัสได้นะแต่ว่าเรื่องค่าตรงค่าตัวนี่ก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับพนักงานที่เป็นสัญญาเนาะทำใจประมาณนั้นนะครับก็อธิบายคร่าวๆเบื้องต้นประมาณนี้เวลาน้อยครับคุณผู้ชม สองฟอร์มการชกนะครับอเล็กเซบริโกต่อยล่าสุดแพ้ให้กับเจ้าจอห์นนิริเคอร์นะครับแพ้น็อกด้วยนะยกแรกนะครับโดนกดน็อกนะครับกำปั้นซัดไปทีเดียวนี่หลับเลยนะฮะทางด้านของเจ้าอเล็กเซนะแต่ฟอร์มแกเขาค่อนข้างดีนะครับชนะนักชกไทยเนี่ยจากซุ้ม พี เค มาถึงสองรายนะฮะชนะยอด ไอ คิว ชนะเสือคิม นะครับก็แพ้กับเจ้าพันฤทธิ์นะฮะนักชกไทยคนเดียวนะครับผมส่วนคมอาวุธ เอฟ เอ Group นี้ก็ เอ่อ เนี่ยครับแก ฟอร์มก็ถือว่าดีนะแต่เป็นนักชกที่วินาทีทองไม่ค่อยดีเท่าไหร่แค่นั้นเองแต่เป็นนักชกที่เก่งอะแข็งแรง แกต่อยมาเนี่ยนะฮะในการต่อย ไม่เคยมีการชนะน็อกสักครั้งเดียวนะชนะคะแนนชนะคะแนนชนะคะแนน คะแนนคะแนนหมดเลยอ่ะคุณผู้ชมยังไม่ได้โบนัสด้วยซ้ำไป นะน้องเอาหน่อยนะกำปั้นหนักๆซัดก็ไปเตรียมเขียงดังรวด นะฮะทางด้านของเจ้าคมอาวุธครับนี่นักเด็กน้อยใกล้บ้านผมครับน้องค่ายครับอุดรครับผมทางผ่านครับนะให้กำลังใจน้องกันละกันครับ อ่ะคู่นี้ถึงแม้ว่ารัสเซียจะกำปั้นหนักผมเชื่อว่าทางด้านของคมอาวุธ เอฟ เอ Group นะครับไม่กลัวหมัดแล้วก็เอาอยู่นะครับเนี่ยพอผมพูดไปแบบนี้ถ้าเกิดว่าพลาดน็อกมาผมเชื่อเลย อ่ะคนที่รอจะสับผมนี่เยอะอยู่นะฮะ เอาเป็นว่าก็แล้วแต่นะครับผมตามสบายโลด <laughs> เนี่ยนะฮะ ทำคลิปให้คนหมั่นไส้ไปวันๆนะเราเนี่ยเออนะฮะจริงๆก็ไม่อยากให้หมั่นหรอกนะฮะแต่ก็ ร้อยพ่อพันแม่นะเราไม่สามารถที่เอาใจได้ทุกคนนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ อ่ะผมชอบไปที่คมอาวุธ เอฟ เอ Group ครับคุณผู้ชมครับในส่วนของตัวคู่เอกในสัปดาห์นี้นะครับนี่คือทั้งหมดนะฮะที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ไปในสัปดาห์นี้นะฮะคุณผู้ชมครับก็อย่างที่บอกไปว่ามวยที่วิเคราะห์เนี่ยนะฮะ จะสรุปให้ช่วงท้ายนะครับจริงๆในรายการมีทั้งหมดสิบสองคู่นะครับ เอ็ม เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม เอ นี่สองนะฮะแล้วก็มีมวยไทยนี่สิบส่วนคู่ที่ไม่ได้วิจารณ์ก็เดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ดังนี้นะครับมวยชอบสรุปช่วงท้ายมีใครบ้างไปดูครับคุณผู้ชมครับ ตามนี้ฮะสรุปให้เลยนะครับคู่แรกเป็นโมอานะครับคู่สองก็นักชกจากจีนใช่ไหม นี่ก็ไม่ได้ดูซะด้วยสิเออนักชกจากจีนนะครับผมจิงฉุนนะฮะจิงจุนเหรอฮะเออชื่ออ่านยากนะชอบแล้วกันผมลองดูแล้วแกบ้าดีนะฮะแล้วก็ มีอาวุธที่ น่าสนใจนะครับญี่ปุ่นผมดูว่าสีผมจ้าบอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูนะฮะแล้วก็เผด็จศึกเฟรสดี้ยอดศิลป์นะครับไม่แน่ใจว่าออกออกเสียงถูกหรือเปล่านะฮะยอดศิลปะหรือว่ายอดศิลป์เนี่ยเอาไปว่ายอดศิลป์แล้วกัน ผิดพลาดขออภัยนะฮะแล้วก็สิริโชคนะครับ อาเบียนะฮะแล้วก็ ดาบดำเพชรวิชิตและปิดท้ายที่คมอาวุธนะครับนี่คือสิบคู่ครับคุณผู้ชมย้ำว่าสิบคู่นะ คนที่รอแซะอะไรก็นับคู่ให้ถูกต้องด้วยนะครับบางคนไปนับแบบผมให้วิเคราะห์ไปอ่าสิบคู่แต่ไม่ไปบอกว่าผมท้ายผิดสิบเอ็ดคู่นะฮะเอามาแต่ใส่ว่ะ โอ้ นะหรือว่าเขาอยากแกล้งเราเฉยๆคุณผู้ชม นะไม่ต้องสนใจแล้วนะคนประเภทนี้ <laughs> อ่ะตามนั้นก็คุณผู้ชมตามนั้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวขอเบรกกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยว มาสรุปช่วงท้ายอีกทีหนึ่งฮะ
กลุ่มฟังมวยหูฟรีภาคบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ตั้งแต่มวยวันยันห้ายก บอกบรรยากาศสดหน้าเสือแต่ละคู่ ลงมวยรักมวยชอบ ฟอร์มมวยทุกคู่ทุกสนาม รับรู้ทุกอย่างได้ที่มวยไทยออนไลน์ ดอท คอม เท่านั้น
ก็ตามนั้นนะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของใครที่จะได้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะครับกลุ่มไลน์ครับมวยไทยออนไลน์นะฮะ add แอดไลน์ครับ เอ็ม ที แอล แปดแปด นะครับผมมีโปรแกรมมวยนะครับสรุปคู่มวยทีเด็ดมวยนะฮะรวมถึงใครที่เป็นคอมวยตัวจริงนะครับมวยห้ายกนะฮะฟังมวยหูนะครับอยากจะรับรู้ข้อมูลแบบลึกๆนะครับเซียนมวยปรับขาประจำเนี่ยไปพากย์สดในเวทีที่สำคัญฟังฟรีทุกศึกทุกสายทุกสนามทั้งมวยวันแล้วก็มวยสามยกฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ แอท เอ็ม ที แอล แปดแปด นะครับกับทีมงานมวยไทยออนไลน์ครับสนับสนุน support ในส่วนตัวข้อมูลแล้วก็รายการเรานะครับวันนี้ประมาณนี้ครับในส่วนของมวยชอบหลังชั่งในสัปดาห์นี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยล่วงหน้านะฮะแต่เชื่อว่าสัปดาห์นี้น่าจะได้เชียร์ได้ลุ้นกันมันๆก่อนที่สัปดาห์หน้าศึกใหญ่แล้วครับ ONE ลุมพินี เก้าสิบสอง ส่งท้ายปีนะครับขอให้ทุกคนเชียร์มวยให้สนุกนะครับดูเป็นกีฬานะฮะอย่าซีเรียสอย่าเครียดมากนะครับแล้วก็อย่าใจแบบ เชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเรื่องของวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยนะครับมันก็มีผิดมีถูกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ผมบีมรีพอร์ตลาไปก่อนสวัสดีครับ